ไปเห็นรถเจ้าของจอดถึกมันชนกันนี่แหละแต่บ่เห็นรถผู้ใดดอกมาชน
ค่ะ
แต่เครื่องกับรถน่ะแยกกันอยู่เลยนะครับ
อืม
เครื่องนี่โดดออกนอกรถเลย อยู่คนละฝั่งกันในรถกับเครื่องยนต์มัน ที่นี่ ผมก็เลยไปเบิ่งว่ามันตำกันได้จั่งใดผมก็เลยไปจับอยู่หลังรถช่วงป้ายทะเบียน จับรถหงายขึ้น ล้อรถสิชี้ขึ้นเทิงฟ้าเลย
จับรถหงายขึ้น
แม่นครับจับรถหงายขึ้นจับทั้งหลังหงาย
สิเพราะว่าสิเบิ่งว่ามันไปชนกันไปตำกันได้จั่งใด
แม่นครับ ตำจั่งใดไอ้เครื่องคือได้หลุดออกนะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยได้โทรหาผู้ที่ว่าเพิ่นรู้จักนี่ว่า อิหยังก็ พวกคล้ายๆเคลมประกันจั่งซี้ว่าราคามันเท่าใดตีราคา ผู้แรกมาเพิ่นว่า6,000ผมก็เลยว่าถือว่าถูกอยู่6,000เด้อเริ่มแรกคิดว่าอยู่หลักแสนแน่ๆล่ะเสียคักๆก็เงินแสนเนาะ
เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วกล้าก็เลยสิโทรหาประกันโทรหาอั่น
แม่น ครับ
พวกประเมินราคาที่รถเราต้องซ่อมจั่งซี้แม่นบ่
แม่น ครับ บัดนี้ ก็เลยบ่คักใจก็เลยขี่รถบ่รู้ว่าขี่คันใดขี่ไปถามอีกร้านอยู่ ไอ้ใกล้ๆกัน
ค่ะ
เพิ่นว่าเอาแค่2,000
อืม
2,000เดี๋ยวผมสิไปแก้มาให้แต่ว่าจั่งซี้ล่ะเอาเครื่องเอารถมาเฮ็ดให้ครับ
ได้6,000กับ2,000
แม่นครับ6,000กับ2,000
แต่ว่ากล้าเลือกอัน2,000
ผมเอา2,000ครับบัดนี้พอทันไปเอารถอยู่มีผู้ชายคนหนึ่งเพิ่นขี่รถคันแดง แต่ทางหลังนี่คือพ่วงเอารถยู้เรานี่แหมรถยู้น้ำแล้วก็เอาเครื่องใส่รถยู้ลากกันมา รถเก๋งบ่มีเครื่องแต่ขี่มาได้
อืม
แต่ขับลากมาได้
ครับ ครับลากเครื่องมา ก็เลยเอามาซ่อมเพิ่นว่ามันเป็นบ่หลายดอกเครื่องก็บ่เป็นหยังเป็นแค่สายน้ำมันหรือสายหยังนี่ล่ะขาด มันก็เลยเปลี่ยน เอาเครื่องใส่รถให้
ทะเบียนรถขั้นดำหรือขั้นแดงของน้องก้าที่ว่า
เสีย คันแดงครับ
ขั้นแดง
รถคันแดง
ครับ1756
1756
ครับ
ทะเบียนรถแล้วก็หมายเลขเครื่อง
หมายเลขเครื่องนี่ มี29ครับ29แล้วก็มีภาษาอังกฤษแล้วก็มี5541
ทะเบียนรถตัวใดก็
1756ครับ
1756หมายเลขเครื่อง
29ครับแล้วก็ขีด5541
ตัวใดก็เขียนท่านบ่
29เดี๋ยวผมเอาให้เบิ่ง
เดี๋ยวกล้าเพิ่นเขียนไว้แล้ว
อืม
ไปเบิ่งมื้อแรกไปเบิ่งเลขตัวถัง เพราะว่าบ่รู้จักว่าเลขเครื่องอยู่ไส <laughs> นะครับ
เพราะว่าเครื่องมันออกหมดเนาะ
ได้ละ
แม่นครับเครื่องโดดออกเลยครับ เป็นเครื่องตั้งอยู่ถนนเลยแยกกันกับรถเลยครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นป้ายทะเบียนเพราะว่าผมไปจับทั้งหลังกลับ
จับพลิกเบิง
อืม
แม่นครับก็เลยคิดว่าอาจจะเป็น59ครับป้ายทะเบียน59
เพราะว่ากล้าจับขึ้นเนาะ
แม่นครับ
คันบัดนี้56จับขึ้นมันก็ต้องเป็น 9แม่นบ่กล้าก็เลย
59 ครับ
อืม
5 เป็น 9
ตีแบบนี้
เลขเครื่อง 554 5541เนาะเลขเครื่องเนาะ
เพราะว่า ไอ้ เลขกุญแจก็มา92ตรงกันกับเลขเครื่อง
ค่ะ
ครับ แต่17ผมก็ว่าอยู่คือเก่าแล้วเพราะว่าบ่เคยเห็นมันกลับจักเที่ย17ครับ ว่ากลับทั้งหลัง จับด้านหลังเพราะว่าฝันเห็นยามใดถ้าเห็นทั้งหน้ามันก็มักออกข้างหน้า
เลขตัวทาง
ครับเห็นเพราะว่างวดนี้ฝันเห็นคักเนี่ย
057
ว่า
17นี่ยังยืนพื้นมันบ่
ว่าฟันคักเนาะ
ครับ
1756ติ
แต่หลังจากฝันเห็นเห็นชุดนี้มาแล้ววันนี้หลังจากนั้นมาฝันดีทุกงวดทุกมื้อเลยครับ
อืม
คืนต่อมาก็ฝันว่าได้กินก๋วยเตี๋ยว
อืม
แต่กินบ่แซ่บดอกพระเจ้าลวกเส้นบ่สุก
อืม แต่ว่าน้องกล้ามักตัวใดบ่นี่ลงทุนตัวใดไว้แล้ว
มี59ครับ59กับ29ครับ ที่ลงทุนไว้
59 กับ29
59กับ29เป็นตัวเน้น
เลขตัวถัง057
ถ้ามาคักๆเลยก็คือ59
59
ครับ59
59 29 17อีกเนาะ
ชอบที่สุดคือ59เนาะ
17
ครับ
อืม
เลขเครื่อง
เอาสำหรับอยู่ในคลิปนี้ก็มีตัวเลข
หมุนมาทางนี้อีกหน้อยน้องกา
น้องข้าวปั้น
ครับ
นะครับน้องข้าวปั้น แล้วก็ เลขฝันน้องก้านะครับที่ได้หนีเลขฝันน้องก้านะครับ ฝันว่ารถ ปีนเลยบ่
บ่มันชนกันครับชนกันแล้วเครื่องหลุดออก
ครับ เครื่องรถออก
ผมครับผมก็เลยไปเบิ่งว่ามันต่ำกันจังใดผมก็เลย
เนาะ
ย่างไปหลังรถก็เลยเอาจับรถจับดากรถนะพลิกขึ้นเลย
อืม อืม
ส่วนมากถ้าฝันเห็นขึ้นหลังรถมันก็สิถ้าขึ้นมันจะขึ้นแต้ม
ครับ
ครับถ้ากลับมันก็สิเลข6กลับเป็นเลข 9ถ้าชนข้างหน้ามันก็สิออกข้างหน้า
ตรงนี้อืม
ถ้าฝันเห็นคันแดงครับส่วนมาก ถ้าอัดเอาน้ำเพิ่นคักๆก็ได้ครับเคยได้หลักแสน
อืม
อันแดงนี่ติ
ครับ
ขั้นแดงเนี่ยให้โชคมาเรื่อยๆเห็นบ่
ครับ แม่นครับถ้าฝันเห็นนี่คือได้น้ำเพิ่นครับ ช่วงปีก่อนๆนี่ก็ได้เกือบทุกงวดครับที่ว่าออกใหม่ๆที่ว่าออก17 17 15 16ก็ได้
อืม
จะออกหมุนเวียนอยู่ในนั้น ฝันเห็นบางทีฝันเห็นตรงกลางมันก็ออก75ตรงกลางไปตั้งเที่ย
อืม
ครับ ฝันเห็นด้านหลังมีคนเอาของขึ้นหลังรถมันก็ออกหลังรถ
แสดงว่า ของน้องก้านี่ เลขรถกับแม่นเนาะ เลขลูกชายกับแม่น คือว่ามีโชคนำตลอดเนาะ
ครับน้องข้าวปั้นก็ได้ตลอดครับ
ครับ
เมื่อวานเพิ่นให้เงิน FC ไป FC ก็ถือ3ตัว <laughs> ช่วงเที่ยงเพิ่นว่าตอนเที่ยง
อืม
อืม
ให้ไป921หรือหยัง
อืม
ประมาณ
เดี๋ยวแต่ว่า
ครับเพิ่นก็ได้
ขอทวนตัวเลขของน้องข้าวปั้นอีกรอบนึงนะ
น้องข้าวปั้น
แล้วก็ เดี๋ยวรายวันเดี๋ยวรอก่อนนะคะแป๊บนึงเด้อ FC
จับตรงๆนะครับ นี่คือแนวทางตัวเลขน้องเขาปั้นได้พี่น้องเด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยนะครับนี่ครับ นี่นะครับ ตัวเลขน้องเขาปั้นอยู่ในคลิปนี้นะครับนี่ครับ092หรือว่า062นะครับ เลขเห็นอยู่ที่คำชะโนดก็11 199918เลขจับลอตเตอรี่149220เลขจับไข่04998นี่คือเลขน้องเขาปั้นนะครับต่อไปเป็นเลขฝัน
ของก้า
ของก้าพารวยนะครับ จีนเลยนะครับ อยู่ในคลิปเดียวกันพี่น้องแคปหน้าจอเลยครับฝันดีฝันเด็ดฝันเข่าทุกงวด น้องก้าพารวยนะครับ
ค่ะ
ฝันว่ารถ ความนะครับ ทึ่งตัวถัง ทึ่งเครื่องแยกสิ้นส่วนออกไปนะครับได้จับรถขึ้นมาปีนแต่ว่าตรงคือ1756นะครับปีนอาจจะเป็น1759ประมาณนี้ปีนหัว6เปอร์เซ็นต์
ทั้งเลขเครื่อง
จับคู่ให้คือ17 95 29ตัวมักตัวชอบคือ95นะครับ แล้ววันนี้เลขตัวถังคือ057แล้วก็ยังไง
108
108นะครับพี่น้องมักตัวใดเอาตัวนั้นนะครับแล้วก็เลขเครื่อง
แต่ตัวกล้ามากเป็นพิเศษตัวใดก็กล้า
5541นะครับ
59ครับผม
59บัดนี้ได้เห็นกล้าว่ากล้าลงทุนไว้แล้วหยิบจับลอตเตอรี่ไว้แล้วตัวใด
มี59กับ29ครับผม
59กับ 29 แล้วก็ฝันดีมาตลอดแม่นบ่
59 กับ 29
อืม
ครับเริ่มคืนแรกฝันว่าได้ไปครับ
ฝันว่าจังใดก็
อืม
ฝันว่าได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวหลังจากได้ลอตเตอรี่59กับ29มาแล้วเนาะ
ครับ ครับผม เมื่อคืนนี่ก็ฝันว่า บ่ฮู้ว่าไปไสไปคล้ายๆว่า ไปเป็นภูเขาดอก
อืม
บัดนี้ มีผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าให้พากันฟ้าวกลับไปเดี๋ยวพายุจะมา
ค่ะ
ก็เลยพากันกลับมาก็คนก็ไปนำกันหลายกลับมาแล้วมาถึง
ค่ะ
ไอ้เป็นคล้ายๆเถียงนาเพิ่นปลูกพวกไอ้มันพวกหยังล่ะบัดนี้เจ้าของนาเพิ่นก็เลยบอกว่าผู้ใดอยากได้มันอยากได้ถั่วดินให้พากันไปเก็บเอาเด้อเพิ่นว่า พากันลงไปเก็บเอาหมดทุกคน ผมเลือกหาเลือกเอาแต่หัวงาม
อืมฝันดีฝันดี
หัวขี้ร้ายผมบ่เอาเด้กันได้ให้แล้ว <laughs> ผมก็เลยว่า
อืม
ผมก็เลยเลือกเอาแต่มันเป็นหัว
ได้แล้ว
เลขเข้าแล้วเลขเข้าแล้ว
แสดงว่าถือแล้วเขาถือแล้วล่ะที่หยิบไว้เนาะ
อยู่ได้อยู่แล้ว
ครับ
ขันเฮาฝันแบบนี้
นะ
เอา
ขอบคุณน้องก้านะครับที่ให้แนวทางขอบคุณครับ
ครับขอบคุณน้องกายหลายๆครับ